โลกในมุมมองของ Value Investor โดยดร.นิเวศน์ เหมวชิรวรากร นักเลือก คิดก่อนทำ การเป็นนักลงทุนแบบ VI ที่มุ่งมั่นและทุ่มเทของผมในวัยตั้งแต่ 44 ปี มาจนถึงวันนี้ ชีวิตและความคิดของผมแทบทุกอย่างไม่ได้เปลี่ยนแปลงไป ผมยังคงเป็นคนที่มัธยัสถ์ มีความคิดแบบเป็นเหตุเป็นผล ไม่เชื่อเรื่องเหนือธรรมชาติ มีความรับผิดชอบ และมีวินัยสูง และเป็นคนที่ชอบลงทุน นั่นคือเสียสละการบริโภคในวันนี้เพื่อสิ่งที่มากกว่าในวันข้างหน้า หรือลำบากวันนี้เพื่อที่จะสบายในวันข้างหน้า แต่สิ่งหนึ่งที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างชัดเจนก็คือ การเปลี่ยนจากนักสู้เป็นนักเลือก หรือถ้าจะพูดให้ถูกต้องกว่าก็คือ เป็นนักเลือกก่อนที่จะสู้ และนั่นนำมาสู่ภาคปฏิบัติที่สำคัญมากก็คือ ก่อนที่จะทำอะไร ผมจะคิดก่อนทำ ไม่ใช่คิดก่อนว่าจะทำอย่างไร แต่มักจะเป็นคิดก่อนว่าจะทำหรือไม่ เดี๋ยวนี้ผมจะไม่ทำอะไรที่ไม่ได้มีความหมาย หรือเป็นประโยชน์อะไรในชีวิตเพียงพอที่จะทำ หรือทำแล้วก็ไม่รู้สึกว่าทำง่ายหรือสนุกที่จะทำ ตัวอย่างง่ายๆก็คือ ให้ไปสอนคอร์สเกี่ยวกับการทำธุรกิจหรือการลงทุน ซึ่งจะต้องเตรียมการสอนออกข้อสอบ ตรวจข้อสอบ และให้คะแนนกับนักศึกษา หรือคนที่เข้าอบรมที่จำเป็นต้องเข้ามาเรียน หรืออยากได้วุฒิ ในกรณีแบบนี้ในอดีตผมทำมามาก โดยเฉพาะในช่วงที่ยังเป็นนักสู้ ที่นอกจากการทำงานเป็นลูกจ้างประจำในบริษัทเอกชนแล้ว ก็ยังสอนหนังสือเป็นงานเสริม เหนือสิ่งอื่นใดก็คือ การจบปริญญาเอกทางการเงินมา ถ้าไม่สอนแล้วจะให้ทำอะไร แต่เดี๋ยวนี้ผมไม่ทำแล้ว จริงๆแล้วช่วงที่เป็น VI ใหม่ๆ ผมเองก็ยังต้องทำสิ่งที่ตนเองไม่ชอบทำ และทำไปก็ไม่ทำให้ตนเองเก่งขึ้น หรือเป็นประโยชน์ในอนาคต แต่ต้องทำเพราะมันเป็นอาชีพที่หาเงินได้ดี และทำให้เรามีสถานะในสังคม และทั้งสองอย่างนั้นเป็นสิ่งที่จำเป็นในช่วงที่เรายังไม่มีอิสรภาพทางการเงิน ดังนั้นการเป็นนักเลือกที่มีอิสระในการเลือกว่าจะทำอะไรก็ได้จริงๆนั้น ขึ้นอยู่กับว่าเรามีความมั่งคั่งเพียงพอแค่ไหนด้วย ในช่วงหลังจากที่ผมมีอิสรภาพทางการเงินสมบูรณ์ และออกจากการทำงานประจำเมื่ออายุประมาณ 50 ปีเศษ ผมก็เริ่มที่จะเข้มงวดขึ้นในการที่จะรับงานหรือทำงานอะไรที่ตนเองไม่ชอบ นอกจากนั้นงานที่มีความสนใจและอาจจะอยากทำ ผมก็จะคิดก่อนที่จะทำ โดยเฉพาะถ้าเป็นการทำที่ใช้เวลาและเป็นเรื่องต่อเนื่องระยะยาว ผมจะคิดอย่างถี่ถ้วนว่าผมจะทำได้ดีหรือไม่ และผมจะชนะไหม คำว่าชนะของผมไม่ได้หมายความว่าผมจะเข้าไปต่อสู้หรือแข่งขันกับใครจริงๆ คำว่าชนะของผมนั้นแปลว่าถ้าแข่งขันหรือเปรียบเทียบกับคนอื่นส่วนใหญ่ หรือในความรู้สึกของผมหรือคนอื่นที่ไม่ลำเอียง ผมจะประสบความสำเร็จมากน้อยแค่ไหน การที่จะทำได้ดีหรือเป็นผู้ชนะนั้น ผมจะเริ่มคิดจากปัจจัยหรือความสามารถในการแข่งขันของเรื่องนั้นก่อน ว่างานแบบนั้นอะไรเป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้ผู้เข้าแข่งได้เปรียบ และถ้าทำได้ดีก็จะมีโอกาสเป็นผู้ชนะประสบความสำเร็จสูง ตัวอย่างเช่น ถ้าเป็นนักแสดง ความสำเร็จก็คงเป็นดารานำในแต่ละกลุ่มหรือบทบาท เช่น เป็นพระเอกนางเอก หรือเป็นตัวตลก หรือตัวประกอบที่โดดเด่น ก็ต้องดูว่าแต่ละกลุ่มนั้น คนที่จะชนะ มักจะมีคุณสมบัติพิเศษอะไร เช่น หน้าตาดี รูปร่างดี นอกเหนือไปจากการแสดงที่จะต้องมีความสามารถในระดับหนึ่งเป็นต้น เช่นเดียวกับเรื่องของกีฬาที่บางทีถ้าคุณตัวเล็กในหมู่นักกีฬาประเภทนั้น โอกาสชนะก็อาจจะยากมาก หรืออย่างการทำงานเป็นลูกจ้างอย่างที่ตัวผมเองครั้งหนึ่งเคยทำงานเป็นวานิชธนกิจของบริษัทหลักทรัพย์แห่งหนึ่ง ซึ่งผมทำมานานพอสมควร แต่ประสบความสำเร็จน้อยมาก หรือเป็นผู้แพ้ทั้งๆที่ทุ่มเทแทบตาย และก็คิดว่าเราน่าจะมีความรู้มากพอ เพราะเรียนจบปริญญาเอกทางการเงิน หลังจากออกมาจากวงการและคิดย้อนหลังกลับไป ถึงได้รู้ว่าเราซึ่งหมายรวมถึงบริษัทและพนักงานรวมถึงตัวผมเองนั้น ไม่มีปัจจัยหรือความสามารถในการแข่งขันเพียงพอ โดยเฉพาะเมื่อเปรียบเทียบกับบริษัทหลักทรัพย์ผู้นำทางด้าน IB หลายแห่ง เช่น เราไม่มีผลงานที่โดดเด่นพอที่จะไปขายให้กับลูกค้า คนของเรารวมถึงตัวผมเองนั้น ภาษาอังกฤษแย่มาก และในวงการนี้ข้อเสนอหรือรายงานเป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษที่อ่อนแอนั้น ไม่ได้รับการยอมรับจากลูกค้าทางด้านผู้ขายหุ้นและนักลงทุน นี่ยังไม่ต้องพูดถึงฐานลูกค้าที่เรามีน้อยมาก เนื่องจากเพิ่งมาทำทีหลังนานมาก ผลก็คือแข่งทีไรก็แพ้แทบทุกที และคนที่ชนะก็จะมีปัจจัยในการแข่งขันที่ดีขึ้นเรื่อยๆ และทำให้การแข่งขันต่อมาก็ชนะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ กลายเป็นวงจรแห่งความรุ่งเรืองที่ทำให้ชนะและประสบความสำเร็จ ซึ่งก็รวมไปถึงคนที่เข้าไปทำงานทีหลัง ก็จะได้อานิสงส์จากความได้เปรียบของตัวบริษัท และทั้งหมดนั้นผมก็นำมาประยุกต์ใช้กับบริษัทจดทะเบียนทั้งหลายในตลาดหลักทรัพย์ที่เราเข้าไปเลือกซื้อหุ้นแบบ VI ในแบบ Super Stock ที่เราต้องการเลือกหุ้นผู้ชนะในราคาที่ไม่แพง วิธีการก็คือดูว่าในอุตสาหกรรมหรือธุรกิจของบริษัท อะไรคือปัจจัยสำคัญในการแข่งขัน ซึ่งแต่ละอุตสาหกรรมก็จะไม่เหมือนกัน แม้ว่าจะมีปัจจัยบางอย่างร่วมกันอยู่ ตัวอย่างเช่น เรื่องของขนาด ซึ่งบางอุตสาหกรรมขนาดอาจจะไม่ใช่ปัจจัยที่สำคัญมาก แต่ในธุรกิจค้าปลีกนั้น ขนาดหรือเครือข่ายที่ใหญ่จะได้เปรียบค่อนข้างมาก และเมื่อใหญ่ถึงจุดหนึ่ง การแข่งขันก็มักจะแทบหมดไป รายใหญ่แทบจะชนะเสมอ การวิเคราะห์ว่าใครหรืออะไรจะแพ้หรือชนะนั้นสำหรับผมแล้วเป็นเรื่องที่จำเป็นมากสำหรับนักเลือก โดยเฉพาะการเป็นนักลงทุนระยะยาวที่ความสำเร็จหรือล้มเหลวแทบทั้งหมดขึ้นอยู่กับว่าคุณเลือกหุ้นหรือหลักทรัพย์ถูกตัวไหม และสิ่งที่จะต้องศึกษาและรู้จริงก็คือ อะไรที่เป็นปัจจัยสำคัญในการแข่งขันหรือในความสำเร็จของผู้เล่น ซึ่งสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องที่จะเรียนรู้หรือเข้าใจได้เอง ส่วนมากแล้วก็จะมาจากการวิเคราะห์การวิจัยของกูรูทางธุรกิจที่ได้เขียนหนังสือหรือแบบเรียนให้นักศึกษาเรียนรู้ การอ่านหนังสือประวัติศาสตร์หรือกรณีศึกษาทางธุรกิจเองก็มีความสำคัญที่จะทำให้เราเข้าใจและนำมาใช้วิเคราะห์ได้เช่นเดียวกัน และนี่ก็คือเหตุผลที่นักลงทุนเอกของโลกทั้งหลายมักจะเป็นนักอ่านตัวยงทั้งนั้น การวิเคราะห์ว่าใครจะชนะหรือใครจะแพ้นั้น แน่นอนว่าไม่ใช่ใช้เฉพาะในธุรกิจหรือหุ้นหรือการลงทุน ที่จริงสิ่งที่สำคัญยิ่งกว่าก็คือ การวิเคราะห์ตัวเราเอง ว่าเราจะชนะหรือแพ้ในชีวิต และเราควรจะทำอะไรที่จะทำให้มีโอกาสชนะมากขึ้น ส่วนตัวผมเองนั้นจนถึงอายุ 44 ปี ผมเลือกหรือที่จริงควรจะพูดว่าไม่ได้เลือก ส่วนหนึ่งอาจจะเพราะไม่มีสิทธิ์เลือก ให้ต้องทำงานหรือทำสิ่งต่างๆ ที่ตนเองไม่มีปัจจัยในการแข่งขันหรือต่อสู้เพียงพอ ดังนั้นแม้ว่าจะต่อสู้เต็มที่แล้วก็ยังแพ้ แต่เมื่อเริ่มรู้จักเลือกที่จะเป็นนักลงทุนด้วยความจำเป็นในช่วงวิกฤตต้มยำกุ้งปี 2540 ผมก็พบว่าเรามีปัจจัยในการแข่งขันเต็มเปี่ยม เพราะการลงทุนนั้นแทบจะไม่ได้อาศัยอะไรทางด้านร่างกาย หรือสถานะทางครอบครัวหรือสังคม สิ่งที่ต้องใช้ก็คือความรู้ทางธุรกิจ การคิดวิเคราะห์ และความเข้าใจในพฤติกรรมของคน ซึ่งทั้งหมดนั้นผมมีไม่น้อยกว่าใครในตลาดหุ้นไทยในยุควิกฤต และหลังจากนั้นไม่ได้เก่งหรือมีความสามารถสูงกว่าแค่เป็นคนแรกๆที่คิดเรื่องการลงทุนแบบ VI เท่านั้น หลังจากประสบความสำเร็จในด้านของการลงทุน ถึงวันนี้มีคนชวนให้ทำโน่นนี่ รวมถึงเล่นการเมืองด้วย อาจจะคิดว่ามีปัจจัยในการแข่งขัน ซึ่งอาจจะหมายถึงการมีเงินพร้อม แต่ใจผมกลับคิดว่าอายุขนาดนี้แล้ว ความสำเร็จที่ผมต้องการจริงๆ แทบจะเหลืออยู่เรื่องเดียวแล้ว นั่นคือมีชีวิตที่มีสุขภาพที่ดีทั้งกายและใจให้ยาวที่สุด และนั่นคือสิ่งที่เราเลือกที่จะทำ 6 พฤศจิกายน 2565 ดร.นิเวศน์ เหมวชิรวรากร